ดีของเรานะครับท่าน
ปีที่แล้วที่เสียดายพี่ประพันธ์ไม่อยู่นะครับมีคนตกเวทีไป ออกสะเก็ดข่าวช่องเจ็ดเลยนะครับเนี่ยพี่ประพันธ์เนี่ยนะครับหรือสาวเขา พูดกันทั่วไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ถือว่าเป็น ครับสำหรับท่านที่ยังไม่มาท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะ อีกหลายชิ้นนะครับที่ผมทราบข่าวมาวันนี้เกือบร้อยนะครับหลายท่าน ไฟฟ้า ชาวประชายากจน สมห่วง กังวล ดังญาติพ้น ชะโลม ลา บ้า ดง ลือ
ถามว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้
ที่สูงอย่างนั้น ถึงเธอรักฉัน ก็ถูกกีดกัน อยู่ดี ที่ใครก็นกบินอยู่บนฟ้า แต่มันหาฟ้าไม่เจอสักที ที่มองเห็นเธอว่าอยู่แค่ นี้ ไม่ค่อยเข้ามา รักก็รักเธอหนักหนา ไม่เคยพี่เบาผมไม่กลัว ฉันไม่โทษ ขอบคุณครับ
หล่อๆนะพี่
ไปถึง ได้ด้วยใจ
ทหารก็ไม่น้อยหน้านะครับ หัวแนววงศิษย์นี่ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าจะร้องเพลงของใคร แล้วก็เน้นย้ำนะครับเราจะปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับ เราฟังเพลง
ไม่มีรี ครับขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจพวงมาลัยจากชมรมคนหน้าตาดีนะครับ โดยมีพี่สอนเป็นประธานนะครับ ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณครับ เรื่องเป็นราวผ่านมาแล้ว ครับพวงมาลัยยังรับได้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่จำกัดนะครับ สักคน ไว้คอยปลอบใจ ขอบคุณครับพี่เล็ก ยังรัก
ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปากใต้ เป็นคนไทยไม่ไร้ทุกใจเปล่า พระธาตุเมืองคอนปากแส
ก็ต้องเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน แขกผู้มีเกียรติ ซึ่ง ได้มารวมพลัง บริเวณเวทีแห่งนี้ ทุกภาคส่วนจะเป็นทั้ง ภาคราชการ ภาคเอกชนและก็ภาคประชาชน ซึ่งถือว่า เป็นของต้องขอชื่นชม ทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านโดยเฉพาะทางท่านผู้กำกับและก็ผู้มีส่วนในการสนับสนุน ทั้งผบชกเองทั้ง ทางท้องถิ่นต่างๆทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเราคือพี่น้องกัน ก็จะทำให้ความใกล้ชิดความอบอุ่น ท้องถิ่นรวมถึงภาคประชาชนที่อยู่ในที่นี่พวกเราก็ก็ติชมกันได้อยู่ข้างล่างทุกท่านเนี่ยก็เป็นการรวมทุกภาคข้างหน้าฝ่าฟันปัญหา
สายงานการสอบสวนนะครับ โรโบฟาด
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆฝน พายุฝนอยู่บนฟ้า ฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า จะเคียงคู่ จะมัวมา
ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยและดอกไม้ครับ
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ นี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอด
อยู่เธอรับนะครับ
อาชป
ใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ของคุณเอาเสียยกใหญ่ จนกับติดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้า บางทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจปิดปากได้ก็จะปิดปากนิ้วรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูก ไม่ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยิน เสียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างใน กันกับคุณ เดี๋ยวขอไปอยู่ในวงด้วยได้ไหม รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ ขอบคุณมากครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้อย่าปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้า บางทำบุญก็กลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจปิดปากได้ก็จะปิดปากอยู่
ขอบคุณครับมาลัยและ
เปลี่ยนใจ ใจที่ใส ของเรา เมื่อ วันนี้ยังมีลูกศิษย์หลวงพ่อทวดอีกหนึ่งคนนะครับ ปีหน้าออก
เธอคงรอได้นะ กำลังจะปวดหัวใจ อยากบอกให้เธอว่าเธอแน่แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
พันตำรวจเอกอนนท์ชัยนะครับวันนี้ร้องเองนะครับ
เสียใจ เสียอย่างสุดซึ้ง
มาลัยน้ำใจนะมาได้แล้วครับ
ความซึ้ง จึงมาว่าวอน แฟนลูกหายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ทั้งขาตัวซอกซ้อนจากที่นอนไม่หวนมา แก่นอุดรเมื่อครั้งก่อน
นะครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ จ่าสิบตำรวจอะไรสักอย่างเขียนผมอ่านไม่ออกหนึ่งเจ็ดห้าครับ ใครถือบัตรหนึ่งเจ็ดห้าอยู่ครับ
อ่ะช่วยจับสลากจับมาหนึ่งใบ
เดี๋ยวนะเอาซองนี้เก็บไว้ดึกๆเพราะถ้าเราแจกหมดซองใหญ่ๆหมดแขกก็ไม่รอนะครับ
ไม่เก็บไว้ ไม่ใช่
ต้องการ
ซองซองละหมื่นเดี๋ยวเก็บไว้พิธีกร
เดี๋ยวผมเดินต้องการนะครับโชคดีนะครับวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเราหยุดไว้ก่อนดีกว่า
หยุดก่อนร้องเพลงก่อน
ฟังฟังเพลงบ้างดีกว่า
ฟังเพลงสัก สักสี่ห้าเพลงนะอ่ะโอเคครับต้องการขอเชิญครับ นะครับเดี๋ยวเราฟังเพลงสักสี่ห้าเพลง หมายถึง
ขอบคุณ
คืนนั้นนา แงนมองไป นึกถึงวันเก่ามันคงชิดที่กายาใกล้ต่อหัวใจ ภาวนาให้ และก็เธอชอบฉันบ้างไหม คนดี บอกตรงๆไม่ว่ากันนะ วันนี้ว่าแม่ของพี่บนทีกับพี่ทุกวัน ว่าอยากได้เธอเป็นสาขา สาขา ของแม่ฉัน ว่าอยากได้เธอเป็นสาขา สาขา ของพ่อฉัน ขอบคุณครับผม และสุขฟ้า ขอวอนวอน ฝากรักฉันดีเท และคงคิดว่าไม่ลำบาก แค่ถูกภาพความรักเท่านั้น หากคืนนี้มีใครอยู่ข้างกา
สะพ้ายแม่ฉัน แกคงเข้าใจ ไป ทาง ขอบคุณมากครับผมสำหรับพวกไม้ครับ ขอบคุณมากครับผม รู้ไหมว่าใครคนนี้ชอบเธอ และเขาคิดและชอบฉันบ้างไหม คนดี บอกตรงๆไม่ว่ากันนะ วันนี้ว่าแม่ของพี่ ว่าพี่ก็พี่ทุกทาง ว่าอยากได้เธอเป็นสาขา สาขา ของพ่อฉัน ว่าอยากได้เธอเป็นสาขา สาขา ของแม่ฉัน ที่เลยเอ็นดูและสงสาร ขอวอนว่า หาก แล้วมันจา อยากจะไปบ้านเธอสักครา ว่าเธอมันถ้ามันไปหา ฟังน้องลา ที่ว่าเธอมัน ไปรักช่างไฟ ที่ในโรงเรียน รัก แท้ น้องบอกว่ามันแค่ พี่จะ น้องบอกว่ามันแค่ ยัง
ก็เจือน้ำเป็น เมื่อเช้า แม่พยอม ทำวันแม่จะกิน จะมี
นมหน้าเขารับรองไม่ทอด
และลงเองลงเอง คอยยัง มา
ที่ เก้าพันจงเก้าลำตา
บ้านเราพี่น้องแม่พ่อก็รอเวลา
เกียรตินะครับให้ท่านนายอำเภออ่านเองเลยดีกว่า
หกนะข้างหลัง
สองศูนย์หกนะครับเป็น มอบไปให้
ครับผมเหมาะสม
ชื่นชมแล้วรถรักไม่ทาง ทางขึ้นนอนหัวใจตกเรา คิดถึงเจ้าตอนกดเมียกอดท้องน้องที่ชื่นใจตำแหน่งอะไร ออกมา